มาแล้วพระเอกเรามาแล้วนะครับ อาจารย์คนดังแห่ง คนดังมาแล้วเอา
มาแล้วมาแล้ว
ฮึบ
ขอบคุณค่ะ
หน่อไม้
หน่อไม้โอ้
กินนะครับเขลกเก้าแตก
ไม่รู้ไม่รู้เข้าแตก โอ้โหดอกไม้หน่อไม้หน่อมาเริ่มเลย จุงประ
ฝากช่องกันนะครับเด้อไอ้มงคลครับฝากครับสวัสดีครับฝากช่องกันนะครับเด้อฝากช่องกันนะครับ
เอามาส่ง
ครับ
เอามาส่งแล้วครับป่ะพี่เอามาส่งแล้วครับป่ะโอ้ยแน่นอนแน่นอนแน่นอนพี่พองพอง
ขาดมาตอนไปขาดอยู่นู่นมา
ฮะ
โอ้ยพาไปพาไปซักหน่อไม้กลางป่าพุ่นอ่ะ
ไม่ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ขโมยเข้ามาใช่ไหมพี่ โอ้นี่ได้หน่อไม้อ่าถือถือถือโชว์หน่อยถือโชว์หน่อย ถือถือ เออเออ นี่เป็นไงเป็นไงนี่หน่อไม้เลยครับเด้อไม่ใช่ใบหวยด้วยครับเด้อ
สองนอสองนอ
เดี๋ยวโชว์กันโชว์กันโชว์กันนี่โชว์ด้วยครับไม่ใช่ใบหวยนะครับ สองแปดมาเนี่ย เพราะอาจารย์ให้มาเนี่ยสองแปดให้หมดแล้ว อืม
ลิ้นแล้วสาวตัวกินไหนอยู่
เอามา
มาถ่ายรูปไปเร็วคนดังอ่ะ
อ่ะนะครับใครอยากรู้จักอาจารย์ป้อมนะครับนี่แหละครับตัวเป็นๆ ฮะ
แก้แก้ข่าวที่เขียนห้าสามศูนย์เลยหลังจากเลขออก เพราะว่าเลขออกแล้วเราเขียน คือเลขของแกเนี่ยมัน
ในก็ไหนว่าวันนี้เขาจะ เขาจะบอกไหมใช่นี่
เราเราก็พยายามแก้
อืม นั่นเห็นไหมได้ตังค์ใช้แล้วเนี่ยเห็นไหม
ก็เอา
วันหน้าได้อีกนะ
อืม
เอาให้ร้อยหนึ่ง
อ่าพี่เขียดก็ได้พี่เขียดก็ได้ด้วยเอา
อาจารย์ป้อมอย่าให้อาจารย์ลง
กอดกอดกันนี่
กอดกันหน่อยกอดกันหน่อยเอา
ต้องลงน้ำด้วยกัน
กอดกัน
เพียดเพียดเพียด
พี่เขียดยังไม่ได้กระโดดน้ำใช่ไหมนี่
ยังยังนี่ยัง
เออ
ลงแล้ว
พี่เขียดยังไม่กระโดดน้ำ
มองกล้องหน่อย
เขาลง เออต้องลง
เขียนมองกล้องหน่อยมองกล้องหน่อย
มาถึง
ดีกันนะพอดี
<laughs> ดีกันนะใช่ไหม
รถมารถมา ว่าจะ
เอ๊ะมา
แล้วเมื่อกี้เลยว่ามันจะไม่เจออาจารย์ป้อมเธอแล้ว
อะไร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 
โอ้ยข่อย
อะไร
นั่นมันแม่นเขียนให้ได้ไปยัง
เขียนดีๆเขียนดีๆเขียนดีๆ
ข่อยเรียนบ่เป็นเลขแล้วเอาเขียนให้แน่ได้ปะ เอ้ยเดี๋ยวก่อนหาปากกาก่อนข่อย
เขียนดีๆ
มันข่อยเป็นคนสมองประสาทสั่นบ่เป็นหยังเดี๋ยวงวดหน้าหนูโทร
อืม
เมื่อกี้เอามาโปรยใส่ฐานแล้วนะหมด
อืม
พริกเลย มันจะ
อ่านี่นี่นี่จี้กงจี้กง
อาจารย์ผู้ว่ามาด้วยแล้วเรียนตัว
เนี่ยเล่นตัว
เขาให้เก็บลงอ่ะนะอาจารย์
เอาจดจด เป็นแนวทางนะครับเป็นแนวทาง
แนวทางแนวทาง
เป็นแนวทางเลยครับเด้อ
โอ
หืม้
โอเคโอเคขอบคุณค่ะขอบคุณอ่านี่นี่นี่เอาเอา
ไหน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  เอาไหมเอาไหม
เอาเอาเอา
เอาไหมเอาไหมเอาไหม วันนี้เขาจะแอบให้เด้อครับเด้อเขาไม่เขาจะไม่ประกาศโป้งป้างเด้อครับเด้อ
ขนาดแอบให้ได้ยังมาถ่ายลง
ครับ
ยูทูบ เจ้าอยู่
แอบแอบให้ครับแอบให้เด้อครับแอบให้เด้อนี่นี่ชี้หกหกเจ็ดเก้าเด้อครับเด้อ
นี่
เอา
นี่ตัวนี้แม่นบ่สิ
นะเด่นเด่นเด่น
เออหกเจ็ดเก้าโอ
ตัวเด่นตัวเด่น้
เออโอเคโอเคขอบคุณขอบ
อ่าได้ไปแล้วได้ไปแล้วเอ้า โชคไข่โชคมันครับจะไม่ถือประกาศไม่อะไรเลยนะครับตอนนี้คือจะเป็นประเด็นเกี่ยวกับเรื่องนั่นแหละ
เราก็เลยเขียนว่างวดนี้เลขออกห้าสามศูนย์
อืม
อาจารย์ป้อมก็เลย
อ่ะแกกำลังแก้ข่าวแก้ข่าวกันใหญ่เลยคือด้วยความที่เราตื่นเต้นดีใจเนาะมันก็เป็นอะไรที่
จ้องหนุ่มอาร์มเป็นคนเอาเลขของแกของอาจารย์ป้อมไปลง อ่าเพราะว่าจะไปถามก็คงจะไม่รู้เรื่องว่าท่านพูดแบบไหน
อืม
อ่าช่วยช่วยเล่าให้ฟังหน่อย
ตัวไหนหกเจ็ดเก้า
นี่กระโดดน้ำกระโดดน้ำด้วย เอาเลยดูดูร่องรอยดูร่องรอยดูร่องรอยไหนตรงไหนตรงไหนรองเท้าหาย เอ้ยรองเท้าอาจารย์หาย เออใช่รองเท้าหายรองเท้าหาย ฮะ
วันนี้วันนี้ตัวไหน
ฮะ ดูแล้วรู้ยังรู้ยังนี่รู้ยังได้เลยใช่ไหมยังไม่ได้
ได้ยังเนี่ยได้แล้ว ไหนตัวไหนเขียนเขียนไหนแน่
เขียนเอาแอบเอาแอบเอา แอบเอาแอบเอา <laughs> แอบจดเอา <laughs> แอบจดเอาเลยนะแอบจดเอาแอบจดเอา อืม
ไปบ้านเจ้าวะ เด็กเราได้
ติดตามเจ้าจะโดนแล้ว
กะ
ก็ชื่ออย่างนั้นลืมชื่อเลยล่ะ
ชื่ออ๋อ
อ๋อ
พี่ครับพี่อ๋อพี่อ๋อ
ดีดีเฮ็ดจังซี่ดี
อืม
โอ้ติดตามชม
วงแตกแล้วครับตอนนี้ เก็บแล้วเก็บแล้ว เอ๊ะฮะ เก็บ เอาแล้ว <laughs> วงแตกวงแตก เดี๋ยว คลิปยังไม่จบโอ้ยเดี๋ยวโอ้ยวงแตกซะแล้วฝนลงฝนลงแล้วฝนลงแล้ว
ลายดอกไม้
มันก็กลับแล้วนะครับ เออถ้าคุณนะ อาจจะไม่มีอะไรอย่างที่เราคิดก็ได้เนาะแต่ก็ไม่แน่นะครับ มันมีเคสหนึ่งที่อยู่อ่าขอนแก่นนั่นแหละเนาะไปเอาตะปูไปสะกดวิญญาณโครงกระดูกเอาไว้เนาะแล้วหวยไม่ออกเลยตั้งแต่นั้นมา ก็เป็นอะไรที่เราก็ต้องระวังนิดนึง อาจจะไม่เป็นอย่างที่เราคิดก็ได้เนาะอืมอ่ะโอ้ยฝนตกแล้ว
จบคลิป
ขอพึ่งใบบุญหน่อยนะครับ
ไม่ได้หรอกค่ะ หันแล้วก็มาเลย มา
อืม
วันพุธอ่ะ
มาอืม
ตอนเย็นยังไง ยาวันนั้นแต้มเดียว เอ๊ยยาอะไรล่ะ
วันนั้นผิดแต้มเดียวเอง
ผิดแต้มเดียว
นะลุงตา
เออ
รอบนี้ไม่แต้มแล้วตาเท่าไหร่ว่ามา ยานะ หลวงตาผมหลวงตา
<laughs> ไหนเข้ารถก่อนฝนตกฝนตก
อย่ามา เอาหวยลาวนี่แหละเชื่อ
นี่นะ
อืม
ค่ะน้องเคยสวัสดีจ้า วันนี้ผู้สาวเนี่ยเมีย
โอ้ยขันได้เบ้าเนาะ
นั่นนะว่าก็ว่าเนาะ
มาไหวไหมมึงเท้า
อืม อืม มาแล้วนะครับในที่สุดก็มาแล้วก็มาเอาเอ่อเลขเด็ดมาฝาก เอฟ ซี ด้วยสำหรับ อาจารย์ ป้อมเรา
เอฟ ซี เราหลายอ่ะ
เอฟ ซี เยอะมากๆนะมาถึงก็ได้รางวัลเลยคนละร้อยสองร้อยให้แกเป็นค่าน้ำมูกน้ำมัน เออโอเค เอาเอาเดี๋ยวเราพา เอฟ ซี ไปดู หน้าตาคล้ายหมอปลามากอีกท่านหนึ่งเป็นหมอปลาสองนะครับ
หมอปลาอีสาน
หมอปลาอีสาน หมอปลาอีสานหมอปลาสองนะอยู่ในร่มนั่นแหละเนาะอ่ะขอบคุณครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ